รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการรอบภูมิภาคค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์คุณผู้ชมนึกถึงอะไรคะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกแหมหลายคนเนี่ยคิดถึงหลากหลายเลยนะคะเพราะว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอีกหนึ่งจังหวัดของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงระดับประเทศมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวนะคะหรือว่าเรื่องอาหารการกินค่ะวันนี้ในรายการรอบภูมิภาคของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมมาเปิดโลกทัศน์ใหม่เปิดมิติใหม่ทำความรู้จักกับจังหวัดเพชรบูรณ์อีกหนึ่งมิตินั่นก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่ผลิตอาหารปลอดภัยนั่นเองค่ะที่นี่นะคะมีทั้งผักผลไม้ภายใต้แบรนด์ Green Market ที่ปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะเป็นเกษตรอินทรีย์แบบออร์แกนิกนะคะวันนี้ในรายการของเราคุณผู้ชมได้ทำความรู้จักกับแบรนด์ Green Market ให้มากขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับสินค้าปลอดภัยของจังหวัดเพชรบูรณ์ถึงสามสถานที่ด้วยกันเลยจะเป็นอะไรบ้างนั้นติดตามรับชมได้กับรายการรอบภูมิภาควันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะทีมงานก็พาคุณผู้ชมมาถึงอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์แล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำความรู้จักกับสินค้าปลอดภัยสินค้าเกษตรอินทรีย์ภายใต้แบรนด์ Green Market ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะและผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการนั่นก็คือคุณพิชัยเมืองมัจฉาพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่กับเราในรายการค่ะสวัสดีค่ะท่านค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์เราก็จะนึกถึงสถานท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่แต่ตอนนี้เวลาพูดถึงจังหวัดเพชรบูรณ์คนจะนึกถึงอาหารปลอดภัยสินค้าปลอดภัยโครงการนี้ก็เลยเกิดขึ้นมาที่เพชรบูรณ์ใช่ไหมคะท่าน
ครับผมผมเรียนอย่างเงี้ยนะครับว่าจังหวัดเพชรบูรณ์เราอ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะที่ ทุกคนรู้จักนะครับก็คือเขาค้อภูทับเบิกนะครับมีวัดวาอารามที่สวยงามมากนะครับยุทธศาสตร์จังหวัดนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านสืบศักดิ์
ค่ะ
เอมวิจารณ์นะครับท่านก็ได้ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของจะส่งเสริมอย่างไรนะครับให้คนที่มาท่องเที่ยวนะครับได้บริโภคได้รับประทานแล้วก็ซื้อกลับบ้านในส่วนของสินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งจะสอดรับกับในส่วนของวิสัยทัศน์ของจังหวัดนะครับเมืองแห่งความสุขของคนอยู่และผู้มาเยือน
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็เน้นเรื่องของสินค้าเกษตรปลอดภัยเพื่ออะไรครับเพื่อในกรณีคนมาท่องเที่ยว
อือฮึ
ใช่ไหมครับนอกจากได้ชมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่สวยงามนะครับมาชิมบรรยากาศสวยๆนะครับมาดูทะเลหมอกแล้ว
ค่ะ อือฮึ
ยังได้ทานอาหารปลอดภัยนะครับในส่วนของร้านอาหารนะครับอันนี้ในในส่วนของเอ่อโครงการนะครับที่ทางจังหวัดเพชรบูรณ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านได้มอบหมายทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดดำเนินการก็คือเรื่องของ
โอ้โฮ
Green Market เพชรบูรณ์นะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าของ Green Market เพชรบูรณ์เนี่ยนะครับเอ่อเป็นเครื่องหมายรับรองที่เราได้จดทะเบียนไว้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วนะครับเรามีเครือข่ายของ Green Market เพชรบูรณ์อยู่ทั่วทั้งจังหวัดนะครับสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยนะครับในส่วนของ
อือฮึ
Green Market เพชรบูรณ์นะครับเราแบ่งตลาดออกเป็นสองส่วนนะครับก็คือตลาดในระดับพื้นที่นะครับอย่างกรณีอย่างเงี้ยที่เรามาวันนี้ที่เรามาไร่จานรินทร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะไปไปต่อที่ริมสีม่วงนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับของไร่จานรินทร์เองนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของริมสีม่วงนะครับซึ่งอยู่ใน control ก็คือในหมู่บ้านออร์แกนิกวิลเลจของเราที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับกำลังขับเคลื่อนแล้วก็กำลังส่งเสริมอยู่ในขณะนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ที่ที่ตลาดระดับท้องถิ่นที่ผมได้นำเรียนแล้วนอกนอกจากในพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับเรายังขยับไปที่ในตัวจังหวัดนะครับเป็นตลาดท้องถิ่นระดับจังหวัดเราก็จะมีสถานที่จำหน่ายก็คือที่
อืม
Green Market เพชรบูรณ์นะครับข้างองค์พระใหญ่นะครับอันนี้เป็นเป็นที่รวบรวมสินค้าเกษตรปลอดภัยสินค้าออร์แกนิกของเพชรบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับครับ
ค่ะ และวันนี้ในรายการรอบภูมิภาคของเรานะคะ เราจะเป็นซีรีส์คุณผู้ชมค่ะ ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้เห็นถึงสินค้าปลอดภัยภายใต้แบรนด์ Green Market ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้ท่านพาณิชย์จะพาน้องอ้อมนะคะ ไปทั้งหมด สาม จุดด้วยกันที่นี่เป็นจุดแรกนั่นก็คือไร่จ่านรินทร์นะคะจุดที่สองเป็นกลุ่มปลูกผักออร์แกนิกนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ของบ้านริมม่วง
บ้านริมสีม่วง
บ้านริมสีม่วงใกล้ๆตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
และก็จุดสุดท้ายจะพาคุณผู้ชมไปกันที่อำเภอน้ำหนาว
ตรงนั้นเป็นไร่ที่ทำเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านก็จะเห็นว่าสินค้าออร์แกนิก นะครับเป็นอย่างไรบ้างแล้วที่นั่นน่ะนะผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด
โอ้โฮ คือความต้องการของตลาดคือเยอะมากๆวันนี้มีให้ชมกัน
นะครับ ใช่ครับ
สาม ที่นะคะ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมต้องไปดูกันก่อนนะคะว่าที่ไร่จ่านรินทร์แห่งนี้เขามีจุดเด่นอย่างไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าน้องอ้อมและก็ท่านพาณิชย์นัดพี่จ่าเอาไว้ เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่จ่ากันดีกว่านะคะ ว่าที่นี่จะมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ และที่อยู่ด้านข้างนะคะของท่านพาณิชย์จังหวัดค่ะนั่นคือคุณนรินทร์ศรีมรกตมงคลค่ะ เป็นเจ้าของไร่จ่านรินทร์นะคะ อยู่กับเราในรายการสวัสดีค่
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับผมสวัสดี
ดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่จ่านะคะเพราะว่าที่นี่เรียกกันว่าพี่จ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปคุยไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ท่านพาณิชย์จังหวัดครับ ครับยินดีครับ
ต้องขอเรียนถามท่านพาณิชย์ก่อนเลยนะคะ ว่าเพราะอะไรไร่กาแฟจ่านรินทร์นะคะ ถึงได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มผู้ประกอบการภายใต้แบกรีนมาร์เก็ตของเราค่ะท่าน
คืออย่างนี้ครับเอ่ออย่างที่ผมเรียนไปแล้วก็คือหมู่บ้านนี้หมู่บ้านอินทรีม่วงนะครับเป็นหมู่บ้าน Organic Village นะครับในความส่งเสริมของกระทรวงพาณิชย์
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนของไร่จ่านรินทร์เองเนี่ยก็ผลิตสินค้านะครับที่เป็นสินค้าปลอดภัย นะครับเอ่อก็คือได้มาตรฐานแก็บนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยที่แยกออกมาจากกลุ่มผักก็คือเป็นผลไม้นะครับแล้วก็เป็นเอ่อกาแฟนะครับก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับได้เข้ามาขับเคลื่อนนะครับเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้าน Organic Village
ค่ะ
นะครับ
สำหรับจุดเด่นนะคะ ของไร่กาแฟจ่านรินทร์ต้องให้พี่จ๋าเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วนะคะ
ที่จะ
ว่าที่นี่มีจุดเด่นยังไงบ้างคะพี่จ๋า
อ่า จุดเด่นที่นี่อะนะครับ
เชิญค่ะ
ก็คือการทำเกษตรผสมผสาน
อืมสังเกตคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
นะครับ <chuckles>
ว่าผสมผสานกันหลายอย่างเลย อันนี้ปลูกอะไรบ้างคะพี่จ๋าเสาวรสแน่นอนอุ๊ยเอื้อมไม่ถึงคุณผู้ชม
หลายอย่างมากครับ อันนี้จะมีอาเสาวรส <chuckles>
<laughs> เสาวรส
ครับจะมีจะมีเสาวรสนะครับ มีฟักข้าว
อ่า ต้นฟักข้าวที่เราเห็นเมื่อตอนเปิดรายการเมื่อสักครู่มีฟักข้าวแล้วมีอะไรอีกคะ
อา นะครับ ครับ มีฟักข้าว แล้วก็จะมีกาแฟเป็นหลัก
อ่า กาแฟเป็นหลักหนึ่งเลย
มีกาแฟเป็นหลัก แล้วก็ อ่า ส่วน ส่วนส่วนผสมอย่างอื่นก็จะมี
อันนี้คือต้นต้นกาแฟ
ต้นกาแฟ
อ่า ต้นกาแฟใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมี
อืม
Macadamia
อ่า
ครับ เป็นอาโวคาโด
ค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีพลับ
ครบเลย
ครับที่ปลูกอยู่ในนี้ด้วยอะนะครับ
ค่ะ คือผสมผสานทุกอย่าง
ครับ ผสมผสาน ใช่
การที่กว่าที่เราจะได้รับมาตรฐาน แกป หรือว่า จี เอ พี เนี่ย เราต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้าง แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงในไร่ของเรายังไงบ้างคะพี่จ๋า
อ่า กระบวนการเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเริ่มตั้งแต่ตัวของเกษตรกรเลย
อืมค่ะ
นะครับ ว่า สามารถที่จะ อ่า พัฒนาตัวเองเนี่ยให้ก้าวไปสู่ตรงจุดนั้นได้ไหมนะครับ ก็คือการงดการใช้สารเคมี
ใช่
นะครับ
แล้วผลผลิตมันจะได้ผลผลิตเต็มที่เหรือพี่
อ่า ถามว่าจริง ๆ แล้วได้ผลเต็มที่ไหม มันไม่ได้เต็มที่เหมือน เหมือนสารเคมี
อืม
นะครับ แต่อย่างน้อย หนึ่ง เราเน้นถึงด้านความปลอดภัย แล้วก็สุขภาพของเกษตรกรเอง
ใช่ อันดับหนึ่งเลยคุณผู้ชม
นะครับ อันดับอันดับหนึ่งก็คือผู้ผลิตคือเกษตรกรเอง อันดับต่อไปก็คือปลายน้ำแล้วก็คือผู้บริโภคนะครับ ต้องให้มัน ต้องให้มัน อ่า เขาเรียกว่าเดิน เดินไปด้วยกัน ให้มันสอดคล้องกันนะครับ ระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคนะครับ ในเรื่อง ในเรื่องของ อ่า จำนวน จำนวนผลผลิตที่ออกมาเนี่ย ยังไงน้อยกว่าการใช้สารเคมีอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่เราเน้นถึงคุณภาพตรงนี้น่าจะดีกว่า
ตอนนี้คุณผู้ชมชมรายการของเราอยู่แหมหิวท้องร้องกันไปหมดแล้วนะคะ อันนี้เพียงจุดแรกในรายการเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ยังเหลืออีก สอง จุดนะคะกับความน่าสนใจของสินค้าปลอดภัยภายใต้แบรนด์กรีนมาร์เก็ตของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่จ๋ามากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
ยินดีครับ
ก็สามารถสนับสนุนสินค้าของพี่จ๋าได้นะคะ กาแฟนี่ขึ้นชื่อมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้มีสินค้าที่ปลอดภัยอีกหลายรายการเลยแหละค่ะ ไปกันได้ที่ตลาดกรีนมาร์เก็ตของเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยวในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปจุดต่อไปกันต่อเลยไปดูผักปลอดภัยกันค่ะ ไปดูซิว่าผักที่มีสารพิษกับผักที่ปลอดภัยราคาจะต่างกันอย่างไร และสิ่งสำคัญนั่นคือเอ๊ะรูปร่างหน้าตารสชาติเขาจะแตกต่างกันหรือเปล่าช่วงหน้าได้ทราบกันค่ะคุณผู้ชมคะและขณะนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่จุดที่สองของเราแล้วนะคะ จุดที่สองของเราคือกลุ่มเกษตรอินทรีย์ริมสีม่วงนะคะ กลุ่มนี้มีความสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ส่งสินค้าเกษตรปลอดภัยเข้าสู่ตลาดกรีนมาร์เก็ตของจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะคะ และเรามีผู้ร่วมรายการเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือคุณสมทบม่วงทาค่ะ สมาชิกกลุ่มอยู่กับเราในรายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่คือสินค้าปลอดภัยของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ต้องให้ท่านพาณิชย์เล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนเลยนะคะว่าราคาแตกต่างกับสินค้าที่มีสารเคมียังไงบ้างคะท่าน
อย่างนี้ครับเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้คุยกับทางกลุ่มนะครับเอ่อคือถ้าผมพูดอาจจะไม่ขลังเอ่อเดี๋ยวจะให้กลุ่มนะครับเป็นคนนำเรียนว่าสินค้าแต่ละชนิดที่เราส่งที่เราเอ่อได้มาตรฐานที่ส่งหลักก็คือทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นมาตรฐานของเลมอนฟาร์ม
ค่ะ <laughs>
พี จี เอส
พี จี เอส ครับพี
นะครับเป็นเลมอนฟาร์ม
จีเอส
พี จี เอส ทั้งหมดนะครับ แล้วสินค้าทั้งหมดนะครับของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ริมสีม่วงนะครับ ส่งเข้าเลมอนฟาร์มเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับ
ม ค่ะนะคะ
นะครับ
และในโอกาสนี้ค่ะ ต้องให้นะคะ ลุงทบเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยแล้วค่ะว่าสินค้าปลอดภัยของกลุ่มเรานะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ที่นี่ปลอดภัยยังไง เราใส่ใจในกระบวนการการผลิตสินค้ายังไงบ้าง เชิญค่ะ
ครับพอดีทางกลุ่มเรามีทั้งพืชผักและไม้ผลนะครับตามฤดูกาล ถ้าเป็นพืชผักพวกกระหล่ำปีผักกาดขาวปีนะครับ มะนาว ถ้าเป็นไม้ผลก็คืออะโวคาโดมะคาเดเมียเงาะอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีอีกหลายตัวมะละกออะไรพวกนี้นะครับได้ได้รับรองมาตรฐานจากเลมอนฟาร์มทุกตัวนะครับ
อือฮึ ค่ะ คือเราเนี่ยไม่ใช้สารเคมีเลย
ก็ไม่ใช้เลยครับเป็นใช้ชีวพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็น้องอ้อมสังเกตอะโวคาโดที่นี่มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ แล้วก็มีลูกจิ๋วแบบนั้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้า อันนั้นไม่ใช่มะกอกน้ำนะคะ แต่เป็นอะโวคาโด ทำไมเป็นสายพันธุ์ลูกเล็กๆแบบนี้คะ
มันสายพันธุ์ด้วย
เป็น
เขาพันธุ์แฮสนะครับที่ราคาแพงที่สุดแต่ลูกเล็ก
รสชาติจะอร่อยไหมคะ
รสรสชาติอร่อยแล้วก็ตอนนี้
ไหนขอลองชิมได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปแกะ
<laughs> จะได้รู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ
นี่บอกบอกนี่เลย อันนี้อันนี้
อ่าอ่าลองชิมครับ
อ่ะ มีสองอย่างเดี๋ยวน้องอ้อมจะชิมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ลูกเล็กๆแบบนี้ อืม หวานมันค่ะคุณผู้ชม อื้อหือ เสียดายแกะไว้ลูกเดียวนะคะ แกะเยอะกว่านี้หมดแน่นอน
ก่อน
อ่ะสินค้าต่อไปตัวอะไรต่อคะ
ก่อน ก็มีพริกยำนะครับแล้วก็มีแปรรูปนะครับ แปรรูปด้วยมะคาเดเมียก็มีนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพร
นี่ ค่ะ
นะครับแปรรูป
แล้วกลุ่มของเราเนี่ยดูแลผลผลิตยังไงคะ เพราะว่ามีเกษตรกรเนี่ยจากหลายคนหลายกลุ่มหลายแปลง แล้วเราควบคุมมาตรฐานสินค้ายังไงบ้าง
อืม ก็ควบคุมด้วยการเราไปดูแปลง อ่า แต่ละแปลงสลับเปลี่ยนกันนะครับตรวจแปลงเยี่ยมแปลงนะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีจากเลมอนฟาร์มมาตรวจแปลงทุกปี
ค่ะเวลาเขาตรวจเขาตรวจวัดเลยไหมว่า
นะครับ
อ้าว ถั่วพูอันนี้มีสารเคมีไหม อะไรแบบนี้เลยไหมคะ
อ๋อมีข้อกำหนดเขาอยู่ครับว่าคุณต้องทำแนวกันชนคุณต้องมีระบบในการทำ
ค่ะ
แล้วก็มีการตรวจทุกเดือนที่สาธารณสุขจังหวัดนะครับถ้าไปออกบูธที่กรีนมาร์เก็ตนะครับก็เราก็ตรวจตรวจสารทุกตัวเลยครับ
อืม
ค่ะ แล้วก็ชีวิตเกษตรกรที่นี่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ จากเดิมเนี่ยปลูกสินค้าทางการเกษตรแบบใช้สารเคมีนะคะ แต่ณวันนี้นะคะ เปลี่ยนมาทำเป็นเกษตรปลอดภัยไร้สารเคมีชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
มัน มาชีวิตเราก็ดีขึ้นนะครับสุขภาพเราดีขึ้นแล้วเราก็ทำให้ชุมชนที่อื่นต่างจังหวัดและในทั่วประเทศไทยได้กินของปลอดภัยนะครับจากกลุ่มของเราทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าพืชหรือผักหรือผลไม้ ที่เราทำ
ค่ะ อืมนะคะ วันนี้ไหนขอเสียงยืนยันกับคุณผู้ชมทั่วทั้งประเทศหน่อยนะคะ ว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์ริมสีม่วงของเราผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยไร้สารเคมีจริงไหมคะ
จริงครับ
ครับโอ้โห ดังๆเลยค่ะ
จริงครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเสียงยืนยันจากพี่น้องเกษตรกรที่นี่นะคะ สินค้าทุกตัวปลอดภัยแน่นอนภายใต้แบรนด์ Green Market ค่ะ และเรื่องราวความน่าสนใจในรายการของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ จุดต่อไปท่านพาณิชย์จังหวัดจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูการปลูกพืชแบบออร์แกนิกนะคะ ที่อำเภอน้ำหนาวกันนะคะ จะเป็นอย่างไรช่วงหน้าตามไปกันค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่คือสถานที่สุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือไร่สุขใจน้ำหนาวออร์แกนิกฟาร์มค่ะ และเรามีผู้ร่วมรายการเพิ่มอีกหนึ่งท่านนะคะ นั่นก็คือคุณคงรัตน์ก้อนทองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หรือว่าคุณลุงแดงนั่นเองนะคะขออนุญาตเรียกคุณลุงแดงนะคะ
ครับคุณแดงครับ ครับผม
ก่อนอื่นนะคะ ต้องให้ท่านพาณิชย์ค่ะ ให้ความเข้าใจกับคุณผู้ชมก่อนนะคะ เพราะว่าสินค้าภายใต้แบรนด์ Green Market เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีสินค้าปลอดภัย สินค้าอินทรีย์ แล้วก็สินค้าออร์แกนิกนะคะ ทั้งสามสิ่งนี้ต่างกันยังไงบ้างคะท่าน
ครับสำหรับสวนของลุงแดงอะนะครับเป็นเอ่อส่วนหนึ่งนะครับภายใต้แบรนด์ Green Market ของเพชรบูรณ์
ค่ะ
นะครับเอ่อหลักการของลุงแดงนี่อาจจะ แตกต่างจากของคนอื่นนะครับรูปแบบสวนนะครับก็แตกต่างจากที่เราเคยไปดูมา
ค่ะ
นะครับแล้วการทำของลุงแดงเองนะครับการผลิตของลุงแดงเองก็ใช้หลักคือคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับเอ่อก็คือใช้หลักการตลาดนำการผลิต นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ตลาดสั่งมานะครับที่อื่นอาจจะผลิตไม่ได้
ค่ะ
นะครับ แต่ลุงแดงนะครับความสามารถในการผลิตความสามารถ ในการ หาพันธุ์หาวัตถุดิบนะครับเพื่อมาป้อนให้กับ
อือฮึ
ในส่วนของออเดอร์ต่างๆที่สั่งมานะครับลุงแดงมีความสามารถในส่วนนี้เยอะนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วแบรนด์ของลุงแดงเองนะครับก็เป็นที่รู้จักนะครับทั้งตลาดในระดับพื้นที่ต่างพื้นที่โดยเฉพาะตลาดในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ตลาด modern trade นะครับโดยเฉพาะเลย ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเป็นเป็นหลักๆที่ที่ของลุงแดงนี้นะครับสิ่งที่ลุงแดงได้นะครับเดี๋ยวขอขอให้ลุงแดงเล่านะครับให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
ค่ะเชิญค่ะลุงแดง
ครับ
นะครับในรายละเอียด
ก็สวัสดีท่านบัณฑิตอีกครั้งนะครับและผู้ร่วมรายการอีกครั้งนะครับผมครับผมลุงแดงนะครับจากฟาร์มสุขใจน้ำหนาวออร์แกนิกนะครับ
ค่ะ
เอ่อฟาร์มสุขใจน้ำหนาวออร์แกนิกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับโดยนโยบายของ Green Market เพชรบูรณ์นะครับจังหวัดกับพาณิชย์นะครับมาเป็นคนให้ไอเดียว่าเอ่อต่อไปนี้เนี่ยเราจะผลิตแบบเอ่อสเปะสปะไม่ได้แล้ว
อืม ต้องมีแบบแผนแล้วนะ
นะครับ อ่าจะต้องผลิตแบบเอ่อเอ่อตลาดนำหน้าการผลิต
ค่ะ
แต่ตลาดเนี่ยเอ่อทำไมเราต้องไปตามตลาดข้างล่างด้วย
อืมอืม
ในเมื่อเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นที่สูงโอบอ้อมด้วยภูเขา
ค่ะ
เราก็ควรจะผลิต ผักที่มันไม่ซ้ำ กับ
อืม
พื้นล่าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ต้องผลิตให้ได้คุณภาพ ดีกว่าข้างล่างเพราะนั้นอำเภอน้ำหนาวเนี่ยถูกกำหนดเป้าหมายว่าหลังจาก Green Market ขึ้นมาเนี่ยจะต้องเพิ่มปริมาณพื้นที่ การทำอินทรีย์ให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ฟาร์มเองทำไมต้องทำเป็นรูปแบบของที่มี มีตะข่าย
ค่ะ
นะครับตะข่ายนี่กันแมลงได้ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม
นะครับแต่ส่วนที่หลังคาเนี่ย
ค่ะ
กันฝน ฝนนี่เป็นปัจจัยหลัก
ช่วงหน้าฝนครับ ช่วงหน้าฝน
อ๋อ
เพราะว่าเวลา
โรคมากับฝนด้วยเช่นเดียวกัน
โรคมากับฝนสองก็คือพอฝนเยอะไปเนี่ยผักมีปัญหาเน่า
อืม อ
ใช่ ๆ
นะเพราะฉะนั้นเราเราสามารถจะทำทั้งปีเพราะว่าเนื่องจากว่าเราคุม
ืม อา
นะครับตอนนี้ในสภาพสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยปีนี้เราเจอว่า ยู วี ความเข้มข้นของแสงเนี่ย
มาก
เยอะ
สูงกว่าปกติ
มากเกินใช่ไหม
ใช่
ต้นไม้เนี่ยแห้งตาย
อืม
รดน้ำไปนะครับ
อืม
มันร้อนก็ทำให้ให้ลวกเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เนี่ยเป็นการเรียนรู้เราก็ต้องแก้ไข
อือฮึ
อืม
เอาสแลนมาทำ นะครับคนใช้สแลนดำความเข้มข้นแสงมันน้อย
อื
ค่ะ
<laughs> ต้องใช้สแลนที่เป็นพิเศษ
ม อะฮะ
ซึ่งความเข้มข้นแสงปกติแต่ว่า
อืม
ยู วี น้อยลง
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ ยู วี จะต้องไม่เกินมาตรฐานของที่พืชมันรับได้การทำอินทรีย์เนี่ยนะครับเอ่อมันเป็นการปลูกพืชสมัยที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำมาอยู่
อ้อ
แต่ว่าระบบมันต่างกันนิดนึงคือสมัยนั้นเนี่ยนิเวศมันครบ
ค่ะ
ระบบเปิด
แต่ปัจจุบันเนี่ยระบบนิเวศมันไม่ไม่ครบไงเราก็ต้องสร้างขึ้นมาเออฟาร์มนี้เนี่ยเมื่อก่อนที่มาเนี่ยจะมีต้นไม้อยู่หกต้น ฟ้าผ่าตายไปต้นหนึ่ง
อืม
แล้วที่เห็นอยู่ที่มาเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่ปี
แล้วก็พลิกฟื้นให้เป็นแบบนี้เดี๋ยวเราเดิน
ครับมันก็จะเป็น
เดินชมด้านหลังกันไหมคะ
อ่า
อา เชิญลุงแดงเชิญ
อาจะจะได้เห็นกันนะคะ
นะครับ
ตามมาค่ะ
นะครับ
แล้วตอนที่เรามาเริ่มเนี่ย เรามีการทำยังไงบ้างคะ แบ่งออกเป็นสัดส่วนยังไงบ้าง ก่อนที่จะมาเป็นในรูปแบบนี้ได้
เอ่อตอนแรกมานะครับมันก็เป็นเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับโรงนี้เป็นโรงเรือนเขาเรียกสตาร์ทอัพ
ค่ะ อ
โรงแรก โรงแรกเนี่ย
ืมโรงแรก
เอ่อครับเป็นเป็นโรงเรือนแรกที่ว่าทำสตาร์ทอัพนะฮะก็ปลูกเอ่อเป็นงานเอ่อทดลอง
ค่ะ
นะครับตอนนั้นยังไม่มีตลาด
อืม
นะครับยังไม่มีตลาดนะครับก็เอ่อปลูกแล้วก็มีปัญหาว่าไม่รู้ไปขายใคร
อื
นะครับจนกระทั่งจังหวัดเนี่ยท่านพาณิชย์
ค่ะ
สมัยนั้นพามานะครับก็มาคุยกันว่าเออเออลุงแดงน่าจะแข็งแรงที่สุดในน้ำหนาว ขอให้เป็นแบบตัวอย่าง นะในการที่จะทำฟาร์ม
ค่ะ อืม
นะครับ นะก็ก็เริ่มดำเนินการทำมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้เข้าปีที่เก้า
ค่ะ อ๋อ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นะ
อันนี้ที่เห็นนี่คือเป็น Watercress
ใช่เป็น watercress ครับสายพันธุ์ฮาวายใบใหญ่
นะคะ Watercress อา เป็นผู้บริโภคเขาแนะนำนะคะ คือทานกับสลัดก็อร่อย
สลัดฮะอ่า
เอาปั่นเป็นน้ำผักก็อร่อย
ปั่น ปั่นน้ำผักก็ได้
อันนี้คุณผู้ชมปลอดสารพิษกินให้ดู
ฮะ
รสชาติดีอะ
ฮะ
อันนี้คือเขาก็สั่งออร์เดอร์มา
เอ่อทางตลาดจะสั่งออเดอร์มานะครับเอ่ออาทิตย์หนึ่งก็เอ่อแปดสามยี่สี่สามสิบกิโล
โอ้โฮ แล้วก็พอเราทำอินทรีย์แบบนี้ <tsk> มันเปลี่ยน เปลี่ยน มุมมอง เปลี่ยนทัศนคติของเกษตรกรนะคะ คนอื่น ๆ ยังไงบ้างว่าเราสามารถทำได้จริง
เอ่อ ตัวเกษตรกรเองเนี่ยมักจะพูดว่าเอ่อหนึ่งก็คือไม่มีทุน ไม่มีเอ่อไม่มีองค์ความรู้ไม่มีอะไรเนี่ยผมเองกลับมองว่าในเมื่อเกษตรกรมีปัญหาเรื่องการไม่รู้
ค่ะ
นะครับก็พยายามทำฟาร์มนี้ให้เป็นตัวอย่างว่าในอนาคตเนี่ยอยากจะเอารูปแบบเนี้ยถ่ายทอดไปสู่อบต.นะครับให้ให้อบต.เป็นคนจัดการพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็บริหารอบต.มีออเดอร์ ท็อปสั่งมาที่อบต.
ค่ะ
อะไรๆอบต.มีแปลงพื้นที่มีคนงานมีคนทำแบบเนี้ยก็มาจัดการแทนนะซึ่งอีกไม่นานถ้าอยากสรุปว่าพืชนี้ทำได้นี้ทำได้นี่ก็จะนำไปเสนอจังหวัดเพื่อให้มาคุยกับทอบต.เพราะว่าผมจะหาคนเปลี่ยนถ่ายเพราะไม่งั้นเราไม่มีเวลาที่ slow life เลย
ค่ะอ๋อ
นะครับ
นะคะ
เราพยายามจะทำงี้ก็ไม่อยากให้ให้ให้ตัวเองเพราะเราไม่ทำการค้า
ผู้บริโภคได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ อุ่นใจและมั่นใจได้เลยค่ะว่าสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัดเพชรบูรณ์จะเป็นสินค้านะคะที่ปลอดสารเคมีแน่นอนนะคะ เป็นผลผลิตอินทรีย์ดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ก่อนจากกันไปในรายการวันนี้ค่ะ ท่านพาณิชย์ค่ะ คุณผู้ชมชมรายการของเราทั่วทั้งประเทศอยากจะมาสนับสนุนนะคะ สินค้าดีๆ สินค้าอินทรีย์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับสำหรับ ผู้บริโภคนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับ ที่ตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์นะครับ
ค่ะ
อยู่ข้างองค์พระใหญ่ที่อำเภอเมือง
ครับ
นะครับ ในส่วนของตลาดอื่นๆนะครับ อย่างสวนของลุงแดงนะครับ หลักเลยก็คือทั้งโมเดิร์นเทรดนะครับก็คือทางท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งในส่วนของเลมอนฟาร์ม
อืม
นะครับ เมื่อเมื่อเช้านี่เราก็ไปที่เขาค้อ อันนั้นก็คือส่งเลมอนฟาร์มเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นของลุงแดงเองเนี่ย
ส่งท็อปเป็นหลัก
นะครับ ก็ส่งท็อปเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่
ค่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพมหานครหรือจังหวัดใกล้เคียงที่มีห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลอยู่นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อสินค้าของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ฝากนะครับเรียนเชิญถ้าท่านสนใจนะครับ มีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือมีโอกาสได้มาเที่ยวที่อำเภอน้ำหนาวนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมสวนสุขใจนะครับ ท่านที่อยู่ที่อื่นอาจจะไม่ได้มาเยี่ยมชม อาจจะไม่ได้มาดูสวนนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้อย่างที่ผมได้นำเรียนก็คือทั้งท็อปแล้วก็ทางเลมอนฟาร์ม
ค่ะ
รวมทั้งตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากทานอาหารปลอดภัยนะคะ ต้องเป็นสินค้าของจังหวัดเพชรบูรณ์ภายใต้แบรนด์ Green Market ท่านจะเชื่อมั่นได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านมากๆค่ะท่านพานิชและก็ลุงแดงด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับผมครับ
และซีรีส์ตามติด Green Market ของจังหวัดเพชรบูรณ์ในตอนหน้าของเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตามติดกันที่อำเภอไหนก็ต้องรอในการติดตามรับชมนะคะ เพราะว่าสินค้าดีภายใต้แบรนด์ Green Market ของเพชรบูรณ์ยังมีมากกว่านี้ค่ะ เราจะมานำเสนออีกในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้น่าเสียดายมากๆ เพราะว่าหมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคแล้วนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ